สวัสดีครับ FC ทุกท่าน อันนี้จะมาอวดของเล่นใหม่นะครับ นี่ เราก็จะได้ดู วิว ข้างบนสวยๆแล้วนะครับ จัดมาแล้วครับ ผมก็ชอบ ถ่ายวิวให้ชมนะแต่ต้อง เอาตัวนี้แหละครับ อยากได้ภาพสวยๆนะมุมสูงนะ นี่ก็เลยต้องจัดมาสั่งมานะ แต่ยังใช้ไม่ได้ครับต้องรอ ใบอนุญาตนะคือหรือใบขับขี่เครื่องบินนะ <laughs> ใบขับขี่ผู้ใช้นะ จากกสชนะ นี่ครับ มาใหม่เอี่ยมเลยนะแกะให้ลูกสะใภ้แกะให้ ผมก็ถ่ายคลิปนะเราก็ให้ถ่ายคลิปตอนแกะนะ ก็ถ้า มีอะไรจะได้เราก็จะได้เคลมได้นะ ตัวนี้ก็มีประกันมีอะไรมาเรียบร้อยนะ ประกันต้องทำประกันด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็ยื่นเรื่องไป ทำเหมือนกับ ใบขับขี่ใบผู้ใช้อะนะ ใครจะเป็นคนขับ ต้องส่ง หลักฐานไปนะเขาก็จะออกใบขับขี่มาให้นะ ครับ ครับนี่เราก็จะได้ดูวิวมุมสูงสวยๆนะภูเขาสวยๆที่ทำงาน บางที่ก็สวย แต่ผมก็ ถ่ายไปทั่วถึงนะ ก็ยังคิดอยู่ถ้าเรามีเจ้า เครื่องบินตัวนี้แล้วเราก็จะได้ภาพสวยๆนะ นี่ครับจัดมาเลย เพื่อ FC ทุกท่าน นะ อุ้ย <laughs> เก็บ ลูกสะใภ้แกะให้ฮะ <laughs> เนี่ยของมีครบมีรีโมทนะอุปกรณ์ครบครัน แล้วเราก็ต้อง ส่งหลักฐานไปให้เขาทำ ใบขับขี่นะ ใบขับขี่นักบิน ก็ได้ คนหนึ่งถ้าอีกคนหนึ่งก็ต้องเพิ่มตังค์อีก1,000นะ ถ้ามีกี่คนก็แจ้งเขาไปก็เก็บเพิ่ม อีกท่านละพันละพันนะ จะใช้กี่คน นะ อันนี้ก็มีใบอนุญาตนะครับจะบินตรงไหนก็ต้องขออนุญาตเขาด้วย แต่ที่ทำงานผมมันก็ไม่มีปัญหาแหละผมบินได้นะ ถ้าไปตามที่ราชการไปตามถนนไปอะไรเงี้ย